สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับครูนะครับจะมาสอนเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครับ ครูนะครับชื่อครู Kongkidakorn C จันทยงครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูเปอร์นะครับไหนมีใครรู้บ้างว่าสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
คือสำนวนไทยค่ะ
สำนวนไทยเอาไว้สำหรับอะไรครับเป็น
คำสอนค่ะ
โอเคครับเป็นคำสอน ครับสำหรับวันนี้ครับครูมีกิจกรรมครับเตรียมความพร้อม อ่าเตรียมความพร้อมสมองครับเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับชื่อกิจกรรมของครูครับชื่อว่า ภาพอะไรตอบได้ให้ถูกอ่าโดยครูนะครับจะให้นักเรียนเนี่ยออกมาหยิบบัตรภาพครับคนละหนึ่งสำนวนแล้วถอดสำนวนนั้นเนี่ยออกจากภาพโดยในบัตรภาพของครูเนี่ย จะมีบัตรภาพให้พร้อมความหมายแต่จะไม่มีคำสำนวนนั้นครูจะให้นักเรียนเนี่ยถอดความหมายออกมาจากภาพว่าสำนวนนั้นคืออะไรอ่า ออกมาหยิบบัตรภาพทีละคนเลยครับ อ่าหมดเวลาครับเดี๋ยวครูจะให้นะครับตอบนะครับถอดความหมายจากภาพเรียงเป็นคนเลยนะครับเริ่มจากน้องเจนครับ อ่าน้องเจนตอบครูว่าไงครับ
ปิ้งปลาประชดแมวค่ะ
โอเคครับถูกครับความหมายครับคือ
ประชดหรือแดกดัน จนทำให้เสียประโยชน์ค่ะ
โอเคอ่ะคนต่อไปครับน้องดีมครับ
จุดใต้ตำตอค่ะ คือพูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งบังเอิญไปโดนเจ้าตัวหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องนั้นเข้าค่ะ แบบไม่ได้รู้ตัวค่ะ
อ่าถือว่านักเรียนทุกคนนะครับมีความรู้พื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับวิชาที่ครูจะมาสอนวันนี้เก่งมากครับทุกคน ต่อมาครับครูจะสุ่มนักเรียนออกมาครับ สี่คนครับโดยครูเนี่ยจะสุ่มพยัญชนะให้นักเรียนนะครับตอบโดยพยัญชนะที่ครูจะสุ่มให้เนี่ยไม่ซ้ำกันนักเรียนต้องตอบให้ตรงตามพยัญชนะนั้นครับเช่นครูสุ่มเด็กหญิงเจนได้พยัญชนะนอหนูเด็กหญิงเด็กหญิงเจนจะตอบครูว่าน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะอย่างนี้ครับทุกคนครับโอเคครับมาเริ่มนะครับคนแรกครับเด็กหญิงวุ้นเส้นครับเด็กหญิงวุ้นเส้นได้พยัญชนะงองูครับเด็กหญิงวุ้นเส้นจะตอบครูว่า
งมเข็มในมหาสมุทรค่ะ
โอเคครับเด็กชายกรจะได้พยัญชนะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ครับเด็กชายกรจะตอบครูว่า
เข็นครกขึ้นภูเขา
โอเคครับเด็กหญิงบีมนะครับจะได้พยัญชนะ
ชอช้างค่ะ
ชอช้างครับตอบครูว่า
ช้างตายทั้งตัวอวัยวะปิดไม่มิดค่ะ
โอเคครับเด็กหญิงเจนได้พยัญชนะผอผึ้งครับ
ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ
โอเคครับเก่งมากครับทุกคนสำหรับที่นักเรียนทำการตอบครูมาเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบนะครับกับสิ่งใกล้ตัวครูจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับก็คือเช่นคำว่าผัดวันประกันพรุ่งของน้องเจนเนี่ยจะเป็นการแบบว่า ยกตัวอย่างคือครูสั่งการบ้านพวกเราไปใช่ไหมครับพวกเราเนี่ยจะทำการบ้านให้เสร็จภายในเย็นนี้เลยหรือว่าจะไม่มีการพอกหางหมูใดเพราะจะเป็นการเพิ่มพูนภาระไปเรื่อยนั่นเองครับ ต่อมาครับครูนะครับจะเปิด คลิปการสอนนะครับวิชาภาษาไทยเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยให้นักเรียนดูนะครับ ก็จะให้ความรู้เสริมก็คือสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนทราบไหมครับ ทราบไหมครับ
ทราบค่ะ
อ่าทราบเช่นสำนวนเนี่ยครูครูจะบอกนักเรียนว่าสำนวนเนี่ยครับจะเอาไว้ใช้เปรียบเทียบอ่าเป็นการเปรียบเปรยส่วนคำพังเพยเนี่ยเราจะเอาไว้เสียดสีนะครับแล้วก็สุภาษิตเนี่ยเราจะเอาไว้สอนเป็นหลักธรรมคำสอนได้ครับต่อมาครูก็มีสื่อเป็นอีบุ๊กครับเปิดให้นักเรียนดูเพิ่มเติมต่อมาครับ ต่อไปครับเดี๋ยวครูมีใบงานให้นักเรียนทำใบงานของครูนะครับก็จะเป็นสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบครับแต่ละข้อว่า อ่าเป็นสุภาษิตคำพังเพยหรือสำนวนครับอ่า น้องเจนแจกเพื่อนเลยครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวน้องเจนนะครับรวบรวมใบงานที่เพื่อนครับแล้วนำมาส่งครูครับ ต่อมาครับครูจะมี การอธิบายความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตเนี่ยจากหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ให้นักเรียนฟังนะครับ ต่อไป เป็นคลิปประกอบการสอน ครับหลังจากคลิปที่จบไปแล้วครับสรุปเรามาสรุปร่วมกันนะครับว่า สำนวนครูบอกไว้แล้วว่าเอาไว้ เปรียบเทียบคำพังเพยเอาไว้เสียดสี สุภาษิตเอาไว้
สอน
โอเคครับ ต่อมาครับครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมครับภายในห้องเรียนคือกิจกรรมสำนวนไทยอะไรเอ่ยโดยครูจะให้นักเรียนนะครับออกมาสุ่มสุ่มพยัญชนะที่อยู่ในกล่องนี้ โดยเมื่อนักเรียนสุ่มเนี่ย คนแรกก็ต้องตอบว่า สำนวนที่ขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะนั้นอ่าออกมาเลยครับเรียงแถวมาเลยครับสี่สี่แถวสี่คนครับ
ปลาหมอตายเพราะปาก
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำค่ะ
มอม้าค่ะ ม้าดีดกะโหลก
โอเคครับ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด
เก่งมากครับทุกคนเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ อันนั่งที่ได้ อ่าเล่นเกมกันไปแล้วสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
หลังจากที่เล่นเกมแล้วครูก็มีใบงานใบสุดท้ายให้นักเรียนได้ตอบคำถามครับจากเกมเมื่อกี้อ่าน้องเจนครับมารับไปแจกเพื่อนครับ โอเคครับนักเรียนทุกคนเก่งมากครับเดี๋ยวน้องเจนนะครับรวบรวมมาส่งที่หน้าโต๊ะครูครับ ต่อไปครับครู จะมาทดสอบ นักเรียนโดยการ ให้นักเรียนนะครับเขียนตามภาพบอกสำนวนนะครับว่าสำนวนนั้นคืออะไรทั้งหมดสิบข้อครับน้องเจครับมารับกระดาษไปแจกเพื่อนครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับภาพแรกครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันนะครับอ่ะภาพแรกนักเรียนเขียนว่า
ดาบสองคม
โอเคครับถูกต้องครับภาพที่สองครับ
เขียนเสือให้วัวกลัว
ภาพที่สามครับ ครับหลังจากทำกิจกรรมจบไปแล้วนักเรียนได้รับความรู้ว่าสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรใช้อย่างไรมีข้อเปรียบเทียบอย่างไรครูก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังทุกอ่าหลังจากที่เราจบคลิปสอนทุกทุกคาบนะครับสุดท้ายครับ ครูจะมาสรุปให้ฟังว่าสำนวนนะครับเนี่ยสำนวนคือถ้อยคำนะครับที่มีความหมายไม่ตายตัวครับเป็นการใช้เปรียบเทียบส่วนคำพังเพยเนี่ยเป็นถ้อยคำเปรียบเปรยบางอย่างอาจใช้เสียดสีนะครับส่วนสุภาษิตเนี่ยเป็นถ้อยคำคมคายนะครับให้ข้อคิดสอนใจใช้ได้ทุกยุคสมัยจนถึงปัจจุบันนะครับ สุดท้ายครับครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับ เลือกสุภาษิตที่ตัวเองชอบหนึ่งสำนวนครับเขียนลงในกระดาษที่นักเรียนได้เลยครับตอนนี้ครับคนละหนึ่งสำนวนพร้อมกับความหมายแล้วก็วิธีที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับตัวนักเรียนเองในแล้วก็ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยครับเดี๋ยวครูให้เวลาสองนาทีครับ โอเคครับนักเรียนเขียนเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราให้นักเรียนทุกคนนะครับนำสมุดนะครับมาส่งที่โต๊ะครูได้เลยครับ สำหรับวิชาสำนวนสุภาษิตคำพังเพยชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับครูเปอร์ครับก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบรายวิชานี้ขอให้ได้เต็มทุกคนได้เกรดสี่ทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จากการที่ผมได้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่อง สำนวนคำพังเพยสุภาษิต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัญหาและอุปสรรคที่พบคือ บางสำนวนไม่คุ้นหู ทำให้ยากต่อการจดจำและนำไปใช้ การแก้ไขปัญหาคือ เชื่อมโยงกับนิทาน เรื่องเล่าหรือคลิปสั้นๆที่ใกล้ตัวเด็ก สอง นักเรียนไม่เข้าใจความหมายเชิงเปรียบเทียบ เพราะใช้ภาษาสำนวนเก่า การแก้ปัญหาคือ ใช้ตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ